คุณลูกค้าทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าเป็น บัตตาเลี่ยน เคเมย KM รุ่น KM 651นะครับแบบเสียบปลั๊กนะครับตัวนี้พกพาไม่ได้แต่เสียบปลั๊ก ใช้งานนะครับเป็นเครื่องตัดผม ซึ่งเราน่าจะเห็นได้ทั่วไปตามร้านตัดผม
ราคาถูกบอกด้วย
ตาม barber แต่ราคาถูกนะครับ ซึ่งในกล่องในแพ็กเกจก็จะมีสินค้ามี คู่มือการใช้งานนะครับคู่มือการใช้งานแหมบอกละเอียดเชียวนะ เกี่ยวกับตัวบัตตาเลี่ยนรุ่นนี้นะครับ โอเค อันนี้ตัวบัตตาเลี่ยนก็จะห่อหุ้มด้วย นะครับ อย่างดีนะครับกันกระแทกนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นี่มีเก็บรักษาไม่ให้มีสนิมขึ้นนะครับ แล้วก็ มีอะไรพร้อมเป็นรองเบอร์ สำหรับตัดผมนะครับแล้วพร้อมหวีนะแถมมาให้ฟรี กรรไกรตัดผมช่วยตัดผม ดีมากเลยเห็นแล้วอยากจะเปิดร้านเสริมสวยเลยนะครับเนี่ย มีเครื่องทำความสะอาด ใบมีดนะครับ ใช้ทำความสะอาด มีเครื่องทำความสะอาดใบมีดนะเป็นแปรงทำความสะอาดนะ ไว้เช็ดทำความสะอาดเวลามีเส้นผมติดมา เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กก่อนนะครับ เนี่ยเสียบปลั๊ก โอเคหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เราติดโอเคครับวิธีใส่นะครับเราต้องนำตัวนี้ <laughs> ใส่ให้มันพอดีกันนะครับ ใส่เรียบร้อยนะครับก็สินค้าเมื่อเราใส่รองทรงเรียบร้อยเราเสียบปลั๊กแล้วกดปุ่มออนตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ใช้งานได้ ปรับความแรง นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ทั่วไปนะเหมาะสำหรับร้าน barber ร้านตัดผมร้านเสริมสวยนะครับ นี่ครับ ดีไซน์สวยงาม โอเคครับก็สำหรับสินค้านะครับ บัตตาเลี่ยนตัดผมนะครับ เคเมย KM651 นะครับแบบเสียบปลั๊กตัวนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหาซื้อติดบ้านไว้ตัดผมเองก็ได้นะหรือว่าสำหรับลูกค้าที่กำลังหา บัตตาเลี่ยนตัดผมนะสำหรับร้านเสริมสวยร้าน barber นะครับก็ เหมาะสำหรับสินค้าตัวนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรข้างล่าง2เบอร์นี้เลยครับหรือติดต่อสอบถามเกี่ยวกับสินค้าสั่งซื้อได้ที่ ID LINE ข้างบนก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ติดตามคลิปรีวิวสินค้านี้กันอีกครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ